สวัสดีค่ะ เชอรี่นะคะ perfumer ประจำแบรนด์ Ceresa คุณทราบหรือไม่ว่าทางแบรนด์ Ceresa นั้นได้จับมือร่วมกันกับ perfumer ฝรั่งเศสคุณเมลานีเปิดคลาส master สอนปรุงน้ำหอมที่วังพญาไทรุ่น หนึ่ง รุ่น สอง ในวันที่ ห้า หก พฤศจิกายนนี้นะคะ ครั้งแรกในประเทศไทย ที่คุณจะได้เรียนกับสอง perfumer คนไทยอย่างเชอรี่ที่มีประสบการณ์มากกว่า เจ็ด ปีได้นะคะ แล้วก็คุณเมลานี่ประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี เดินทางมาสอนถึงเมืองไทยเป็นครั้งแรก และมีใบประกาศนียบัตรให้คุณนั้นจบหลักสูตร แต่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับจมูกของคุณ ว่าคุณจะมีความอดทนในการฝึกดมฝึกปรุงได้แค่ไหน และการที่คุณมาเรียนกับเรา คุณจะได้วิชาความรู้เรื่อง how to การปรุงน้ำหมักที่ทุกคนนั้นสงสัยว่า Ceresa ปรุงน้ำหมักยังไง ถึงได้นุ่มละมุนสูตรลับ นี่จะเป็นครั้งแรกที่คุณนั้นจะได้รับรู้พบกันณวังพญาไท ห้าถึงหก พฤศจิกายนนี้พร้อมไหมคะ?